สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้ราคาทองคำก็อ่อนตัวนะคะ สวนทางกับตลาดหุ้นค่ะ เปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,592 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,582 ถึง 1,594 ค่ะ ราคาทองคำนะคะมีการอ่อนตัวลงมาตั้งแต่เปิดตลาดนะคะ จากแรงขายทำกำไรเมื่อไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,600 ไปได้ค่ะ ขณะที่นะคะนักลงทุนค่ะกำลังรอนะคะผลการประชุมของผู้นำยุโรปค่ะที่จะมีขึ้นในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ โดยคาดว่านะคะผู้นำฝรั่งเศสจะเสนอแผนการออกพันธบัตรยูโรและให้ทั้ง 17 ชาติในยูโรโซนค้ำประกันพันธบัตรร่วมกันนะคะ แต่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเยอรมันค่ะยังไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะคะ ก็คาดว่าการประชุมนี้อาจจะมีการตกลงหรือการยืดเยื้อออกไปได้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะทางอิหร่านนะคะและมหาอำนาจ 6 ประเทศรวมไปถึงเยอรมนีฝรั่งเศสรัสเซียอังกฤษสหรัฐและจีนค่ะจะเข้าร่วมการหารือในเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนะคะก็จะมีการส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันนะคะรวมไปถึงราคาทองคำได้ค่ะ ก็ต้องจับตาดูการประชุมทั้งสองนี้นะคะในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับในเย็นวันนี้นะคะมียอดขายบ้านมือสองเดือนเมษายนประกาศออกมาค่ะ เรามาดูภาพทางเทคนิคในกราฟรายวันกันก่อนนะคะจะเห็นว่าในกราฟรายวันนะคะมีสัญญาณลบระยะสั้นนะคะปรากฏออกมาอันได้แก่สัญญาณโดจินะคะซึ่งเกิดขึ้นของเมื่อวานนี้ค่ะก็มีแนวโน้มในการกลับทิศเป็นขาลงรวมไปถึงนะคะการปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นระยะเวลา3วันก็มีแนวโน้มการพักตัวได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็มีแนวโน้มในการอ่อนตัวนะคะหากดูใน กราฟราย 4 ชั่วโมงนะคะจะเห็นว่าการอ่อนตัวจะได้ที่ระดับ ถ้าตีเส้นฟิโบนัชชีนะคะจะมีการอ่อนตัวได้ที่บริเวณ 61.8% ที่บริเวณ 1,570 นะคะ และที่บริเวณ 50% ที่ 1,562 ค่ะ ก็ถ้าบริเวณ 1,562 นะคะยังรับอยู่การ rebound กลับขึ้นไปก็มีแนวโน้มจะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูแนวรับสำคัญในวันนี้ก่อนนะคะว่าจะรับอยู่ที่บริเวณใดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะถ้ายังรับอยู่บริเวณ 1,562 1,550 นะคะการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบ 1,600 ก็ยังมีโอกาสค่ะก็ต้องรอติดตามดูแนวรับสำคัญให้ดีนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ